สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ทิพย์ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้เป็นเรื่องของคนคุยค่ะ คนคุยที่คุยกันอยู่ดีๆ เขาหรือเธอก็เงียบไปค่ะ เราจะทำยังไงดี ถ้าคนที่คุยอยู่กับเราเขาเงียบหายไป เราจะส่งข้อความไปถามเขาย้ำๆเลยดีไหม หรือว่าเราจะต้องทำยังไงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาพูดถึงสาเหตุที่คนคุยหายไปกันก่อนนะคะ ว่าทำไมคุยกันอยู่ดีๆแล้วเขาหรือเธอเงียบหายไป หยุดคุยกับเราไปซะดื้อๆ เหตุผลหลักๆเลยนะคะ เขาหรือเธอต้องการที่จะถอยออกไปเมื่อคุยกันไปสักระยะหนึ่งนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่ใช่คนที่เขาต้องการ เรายังไม่ใช่คนที่เขาค้นหา เขาก็อยากที่จะถอยออกไปก่อน ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ที่เขาคุยกับเราอยู่ดีๆ แล้วเขาถอยห่างออกไป เงียบหายไปไม่คุยอีกเลย เราควรจะทำตัวยังไง วันนี้ที่มีสามวิธีค่ะ ที่จะมาบอกเพื่อนๆ ข้อแรกค่ะให้เราเป็นคนเดิมที่มีความสดใสน่ารักเหมือนเดิมนะคะ เราเคยมีความสุขกับตัวเองยังไง เราก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขเหมือนเดิมค่ะ เราอาจจะไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน ไปทำกิจกรรมอะไรที่เราชอบ ไปทำกิจกรรมอะไรที่เราอยากจะทำค่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ ข้อสองค่ะ ทำตัวให้มีคุณค่าค่ะเราอาจจะเพิ่มคุณค่าให้ตัวของเราเองนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะไปโรงเรียนคอร์สอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีประโยชน์นะคะ ไปเรียนทำอาหาร ไปเรียนดนตรี ไปหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ สร้างคุณค่าให้กับชีวิต เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองค่ะ และข้อสามค่ะ อย่าคิดแค้นเคืองหรือคิดที่จะเอาคืนเขาค่ะ เราให้อภัยเขานะคะ ให้เราคิดว่าการที่เขามาคุยกับเรา และไม่อยากที่จะคุยกับเราต่อแล้วนั้น เป็นเรื่องของความรู้สึกค่ะ ซึ่งความรู้สึกเป็นอะไรที่บังคับไม่ได้จริงๆ ขนาดตัวเราเองในบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะบังคับความรู้สึกของเราได้เช่นกัน เราไม่อาจที่จะบังคับตัวเองให้ชอบคนนั้น หรือบังคับให้ไปชอบคนนี้ได้ ถ้าหากตัวเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะ ตัวเขาก็เหมือนกันค่ะ เราไปบังคับเขาไม่ได้ค่ะ ให้เรายอมรับในความจริงข้อนี้นะคะ ก็ผ่านไปนะคะสำหรับวิธีการที่เราจะทำยังไงดีถ้าคนคุยของเราเขาหายไปเขาเงียบหายไปไม่ติดต่อกลับมาเลยนะคะหวังว่าหัวข้อในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่มารับชมค่ะก่อนจากกันก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลาค่ะล้างมือบ่อยๆค่ะใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือแล้วก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัสเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วยค่ะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้างวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย